สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์กบกุญแจชีวิต ผู้ช่วยแก้ไขปัญหาชีวิตด้วยกุญแจแห่งดวงดาว ในช่วงรู้ทันดาว รู้ทันดวงกับอาจารย์กบ ว่าในเดือนกรกฎาคมของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะคะ ดวงชะตาของชาวราศีมิถุนจะเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะ และก่อนที่เราจะไปฟังคำพยากรณ์กันนะคะ เรามาทำความรู้จักกันกับชาวราศีมิถุนกันสักนิดนึงก่อนค่ะ สำหรับราศีมิถุนนั้น ถือเป็นราศีปลายธาตุลมนะคะ มีดาวพระพุธซึ่งถือเป็นเทพเจ้าแห่งการสื่อสารเป็นดาวประจำตัวค่ะ จึงส่งอิทธิพลให้ชาวราศีมิถุนมักมีความแคล่วคล่องว่องไวนะคะ มีความเฉลียวฉลาด มีปฏิภาณไหวพริบและสติปัญญาที่ดีค่ะ มีความสามารถในเรื่องของการคิด การพูด การอ่าน การเขียนที่ดี เรียนรู้อะไรก็เรียนรู้ได้อย่างรวดเร็วนะคะ และก็เป็นคนที่แก้ปัญหาเฉพาะหน้าเก่งค่ะ เป็นคนกล้าแสดงออก มีมนุษยสัมพันธ์ดี มีความสามารถในการปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมแล้วก็บุคคลอื่นๆได้ดีค่ะ แล้วก็มักจะเป็นนักคิด นักเขียน นักวิเคราะห์ นักวิจัย นักพูด รวมไปจนถึงบุคคลที่ใช้คำพูดในการประกอบอาชีพค่ะ อีกทั้งยังมีความสามารถในการติดต่อประสานงานสูงอีกด้วยนะคะ แล้วก็ยังมีพรสวรรค์ที่ดี หยิบจับทำอะไรได้หลายๆอย่างในคราวเดียวกันค่ะ สำหรับการทายดวงของอาจารย์กบนะคะ เน้นทายดวงที่ลัคนาราศีเกิดค่ะ และสำหรับท่านที่ไม่ทราบลัคนาราศีเกิดนะคะ ก็พออนุโลมให้ใช้ราศีของช่วงวันที่เกิดดูได้เช่นกันค่ะ ทีนี้เรามาดูแนวโน้มกันค่ะว่า ในเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ ดวงชะตาของชาวราศีมิถุนจะเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะ โดยในช่วงวันที่ สี่ ถึงวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมนี้นะคะ ดาวพุธซึ่งถือเป็นดาวประจำตัวของชาวราศีมิถุน จะเดินจรเข้าเรือนการเงินค่ะ ซึ่งถือเป็นศูนยพาหะกับดวงชะตานะคะ ก็จะส่งผลให้ในช่วงดังกล่าวนี้ ท่านจะโฟกัสกับเรื่องเงินเงินทองทองเป็นพิเศษค่ะ อีกทั้งจะคิดถึงผลประโยชน์และรายได้เป็นหลักอีกด้วย โดยครูโหรท่านได้กล่าวไว้ว่า ดาวพุธในเรือนการเงินนะคะ เปรียบเสมือนกับพูดอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทองค่ะ หรือเราจะเรียกว่ามีดวงเป็นปากเรียกทรัพย์ก็ได้นะคะ และในช่วงสัปดาห์สุดท้ายของเดือนนะคะ ดาวประจำตัวของท่านเดินจรได้ตำแหน่งมหาจักรค่ะ ซึ่งตำแหน่งมหาจักรนั้นนะคะ ก็จะหมายถึงการต่อสู้จนประสบกับชัยชนะค่ะ อีกทั้งดาวประจำตัวของท่านยังเดินจรได้ตำแหน่งยงยศอีกด้วยนะคะ ซึ่งตำแหน่งยงยศนั้นก็จะหมายถึงชื่อเสียง รวมไปจนถึงการได้รับการยอมรับจากแวดวงสังคมหรือว่าแวดวงการงานค่ะ จึงส่งผลให้ท่านก็มีเกณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับการมุ่งมั่นทำอะไรบางอย่างอย่างจริงจังนะคะ จนได้รับการยอมรับจากแวดวงสังคมหรือว่าแวดวงการงานค่ะ อีกทั้งท่านอาจจะได้รับชื่อเสียง หรือว่าอาจจะได้รับรางวัลเกียรติยศอื่นๆอีกด้วยนะคะ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของกิจกรรมการงานกันบ้างค่ะ ในช่วงวันที่ สี่ ถึงวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมนี้นะคะ ถือเป็นช่วงงานคือเงินเงินคืองานบันดาลสุขให้กับท่านอย่างแท้จริงค่ะ การงานของท่านถือว่าจะมีความเติบโตแล้วก็มีความก้าวหน้าดีนะคะ อีกทั้งยังก่อให้เกิดผลประโยชน์และรายได้ที่ดีอีกด้วยค่ะ สำหรับท่านที่ทำธุรกิจการค้านะคะ ถือว่าจะเป็นช่วงที่หยิบจับทำอะไรก็เป็นเงินเป็นทองค่ะ โดยเฉพาะท่านที่ทำงานที่ต้องใช้คำพูดเป็นหลักนะคะ ก็จะยิ่งดีงามเป็นพิเศษเลยล่ะค่ะ ส่วนในช่วงสัปดาห์สุดท้ายของเดือนนะคะ มีแนวโน้มว่าท่านจะต้องมุ่งมั่นกับกิจกรรมการงานเป็นพิเศษค่ะ แล้วก็ต้องสู้ต้องลุยกันอย่างเต็มที่ทีเดียว แล้วก็ส่งผลให้มีความเหน็ดเหนื่อยหรืออ่อนล้าอยู่บ้างนะคะ แต่ว่างานก็จะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีค่ะ ทีนี้เรามาดูในเรื่องการเงินกันบ้างนะคะ ถือว่าในเดือนกรกฎาคมนี้ค่ะ การเงินของท่านก็จะสะพัดเป็นพิเศษนะคะ ทั้งในฝั่งขาเข้าและในฝั่งขาออกค่ะ โดยเฉพาะในช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะ โดยเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบสี่ กรกฎาคมเป็นต้นไปค่ะ ถือว่าดาวเกตเดินจรเข้าเรือนการเงินของท่านนะคะ ซึ่งครูโหรท่านได้กล่าวว่าเมื่อดาวเกตเดินจรเข้าเรือนการเงินก็จะเปรียบเสมือนดวงเศรษฐีแบบชั่วคราวนะคะ โดยเฉพาะท่านที่เกิดในปีนักษัตรมะแมค่ะ ถือว่าในช่วงครึ่งเดือนหลังนั้นท่านจะมีสภาพคล่องดีเป็นพิเศษมากกว่าชาวราศีมิถุนท่านอื่นนะคะ โดยจะมีแนวโน้มได้เงินก้อนใหญ่ หรืออาจจะเกิดโชคลาภจากการเสี่ยงค่ะ และสำหรับบางท่านนะคะ อาจหมายถึงการที่ลูกหนี้นำเงินมาคืนก็เป็นได้ค่ะ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของโชคลาภกันบ้างนะคะ ดาวศุกร์เจ้าเรือนปุตตะ ซึ่งถือว่าเป็นดาวโชคลาภจากการเสี่ยง แล้วก็เป็นดวงดาวที่เกี่ยวข้องกับการลงทุนนะคะ ถือว่าในเดือนกรกฎาคมนี้เดินจรได้ปทุมเกณฑ์กับดวงชะตาของท่านค่ะ จึงส่งผลให้ในเดือนนี้นะคะ ท่านก็จะมีเกณฑ์ได้โชคลาภจากการเสี่ยงค่ะ อีกทั้งยังมีเกณฑ์ได้โชคลาภจากการพนันขันต่อ รวมไปจนถึงการลงทุนอีกด้วยนะคะอีกทั้งยังมีแนวโน้มที่จะได้โอกาสดีๆ หรือว่าได้โชคลาภจากมิตรสหาย รวมไปจนถึงบุตรและบริวารอีกด้วยค่ะ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของความรักกันบ้างนะคะ สำหรับคนโสดค่ะ ถือว่าท่านมีโชคในการได้เพื่อนคุยนะคะ หรืออาจจะได้มิตรสหายที่รู้ใจค่ะ และหากท่านพูดคุยแล้วมีเคมีที่เข้ากันได้ดีนะคะ ท่านก็สามารถสานความสัมพันธ์ต่อไปได้เลยค่ะ และสำหรับท่านที่มีคู่นะคะ ถือว่าในเดือนกรกฎาคมนี้ ท่านก็มีเกณฑ์การเดินทางค่ะ ซึ่งอาจจะหมายถึงการเดินทางไปท่องเที่ยวตามสถานที่ต่างๆ ร่วมกับคนรักคู่ครองของท่านนะคะ หรือว่าบางท่านอาจหมายถึงการเดินทางเพราะเรื่องงานค่ะ และท่านก็จะพาคนรักคู่ครองของท่านติดตามไปด้วยนะคะ ซึ่งก็จะทำให้มีการกระชับความสัมพันธ์ระหว่างท่านและคนรักคู่ครองกันได้ดีขึ้นค่ะ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของสุขภาพนะคะ สำหรับเรื่องสุขภาพนั้น ท่านยังคงต้องดูแลนะคะ โดยเฉพาะในช่วงครึ่งเดือนแรกค่ะ ท่านมีเกณฑ์ที่จะเจ็บไข้ได้ป่วยอยู่บ้างนะคะ เช่นมีอาการเป็นไข้ปวดหัวตัวร้อน หรือว่าเกิดสภาวะร้อนเกินในร่างกายค่ะ ซึ่งสภาวะร้อนเกินในร่างกายของท่านนะคะ อาจเกิดจากการดื่มน้ำน้อยเกินไปค่ะ หรือบางทีก็อาจจะหมายถึงการกินอาหารรสจัดจ้านเกินไปนะคะ ซึ่งอาจทำให้เกิดอาการร้อนในหรือว่าเกิดแผลในปากขึ้นได้ค่ะ ท้ายนี้นะคะ อาจารย์กบขออวยพรให้ชาวราศีมิถุนทุกท่านโชคดีมีความสุข ขอให้ท่านมีสุขภาพที่สมบูรณ์แข็งแรง ทำงานก็ขอให้เหนื่อยน้อยๆ ได้เงินมากๆ หยิบจับอะไรก็ขอให้เป็นเงินเป็นทองกันทุกท่านเลยค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อาจารย์กบฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์กบในการผลิตคลิปดีๆ เพื่อนำมาแบ่งปันกันอีกนะคะ และสำหรับท่านที่ต้องการตรวจเช็คดวงชะตาเพิ่มเติมกับอาจารย์กบ ท่านสามารถติดต่อได้ที่ ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ ศูนย์ สาม สี่ ห้า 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 ค่ะ จะมีแอดมินดูแลคิวแล้วก็แจ้งค่าใช้จ่ายให้นะคะ และสำหรับคลิปนี้ที่ฟังกันมาจนจบคลิปเลย อาจารย์กบก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยล่ะค่ะ สวัสดีค่ะ